Toyota Fortuner สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบแปด จัดทรงลงล้อให้พร้อมนะครับ กับรถสไตล์ครอบครัว ซึ่งเป็นสายซิ่ง แต่รถไม่ซิ่งนะ รถเดิมๆนะครับ คันนี้คุณได้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือเป็นรถทรงครอบครัวนะครับ ใครที่เป็นสายครอบครัวนะครับ ช่วงนี้นะครับ ต้องเอาคันนี้แล้วนะครับอ่ะข้างในให้ดูก่อนเลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ไฟฟ้าคู่หน้านะครับ หน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัย multifunction พร้อมเกียร์ paddle shift นะครับ แล้วก็เบรกมือแบบ manual นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ด้านหลังครับสามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็พับเบาะได้เลยนะครับ คันนี้ผมแจ้งก่อนแล้วกันว่าแบรนด์หลัก Toyota Finance จัดได้เต็มอยู่นะครับ ไม่เสียค่าจัดค่าโอนดำเนินการภาษีนะครับ ซื้อเงินสดเนี่ยผมไม่เก็บ แวต นะครับ ซึ่งราคาไหนคือราคานั้นนะ พิเศษสุดเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์เนี่ยบริการถึงหน้าบ้านให้ฟรีนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ warranty นะครับ ซ่อมศูนย์รถมีปัญหาเนี่ยสามารถขับเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยครับ สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตร ที่สำคัญเลยครับ ว้าวมาก ๆ เลยคือออกรถจบที่ ศูนย์ บาท